สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์มาพบกับครูอุ้มอีกแล้ว วันนี้นะคะครูอุ้มจะพาไปเรียนเรื่องสัตว์น่ารู้ในวิชาวิทย์นะ เดี๋ยวจะพาไปเรียนเรื่องอวัยวะภายนอกร่างกายของสัตว์ ว่าจะมีเหมือนของเราหรือเปล่า ตาหูจมูกปากนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปเรียน และไปดูว่ามีหน้าที่ อย่างไรนะคะ ของส่วนประกอบ ต่างๆในร่างกายสัตว์ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูอุ้มอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องสัตว์รอบตัวเรานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนอวัยวะของสัตว์กันไปดูกันเลยค่ะ อวัยวะภายนอกของสัตว์นะคะ ส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เรียกว่า อวัยวะนะคะ และมีหน้าที่ที่แตกต่างกันมากเลย เดี๋ยวครูอุ้มจะพาไปเรียนรู้นะ ส่วนแรกนะคะก็คือตานะคะ ตาใช้ในการมองสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ ส่วนที่สองนะคะก็คือหูนะคะ หูใช้ในการรับฟังเสียงนะคะ ส่วนต่อมานะคะคือ จมูกใช้ในการดมกลิ่นและหายใจนะคะของสัตว์ ส่วนต่อมานะคะนั่นก็คือ ปาก ปากใช้ในการกินอาหารนะคะ ส่วนต่อมานะคะก็คือ ผิวหนังนะคะ ผิวหนังใช้ในการปกคลุมร่างกายนะคะ ให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะก็คือขานะคะและเท้าใช้ในการเดินวิ่ง และยืนนะคะ รับน้ำหนักตัวของร่างกายสัตว์ค่ะ วันนี้ก็จบบทเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ และนักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหานะคะ